กราบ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 สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาใช้ skill โอไลออนบวกโทก้อนไปลุย rank Grandmaster กับ FC ใน stream มาดูกันว่าผมจะสามารถแบกน้องๆหนูๆ FC ใน stream ไหวหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ถึง 200,000 sub ด้วยนะครับผมไปกัน let's go มาดิโอ้โหเราซองเราคนละเบอร์เลยว่ะ น้อง
เขาใช้ซองอะไรอ่ะ
ไปที่คลังแสง
ซองม่วง ซองม่วง
ซิโกซ่าหรือ อะไรดี ซ่าอะไรมา มาแล้ว
ฉัน ใจ มากเท่าไหร่
อยู่ข้างหน้าตรงเขียวๆอ่ะ
คุณคงไม่มีใครสักคน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันวิ่งไปขวาแล้ว
วิ่งไปขอแล้วเดี๋ยวไปดักเอง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
หัวใจ มีแต่คำว่ารัก
มันใช้ทัศยะไปชุบ
ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อเข้าไปบ้านแล้ว
โอ้ชุบทันด้วย
ไปบ้าน
พ่อไม่มีใครสัก
เข้าไปบ้านแล้วเออ
Double kill. Triple kill.
ดูที่ มินิ
มดแล้วน้องมดแล้ว
ตัวฉันเป็นมันบาวกระดาษไข่กระฟัง
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นแมว
โอ้ย เตอร์เม
เล่นเกม
ในทุกวันเลยเหรอครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พักวันพฤหัส1วันนะ
วันพฤหัสพี่หยุดเหรอ
ยังไม่รู้หรอรู้
รู้แล้วเตอร์บอก
stream ทุกวันเที่ยงแล้วก็1 ทุ่มพักวันพฤหัส1วันนะครับผม
1 ทุ่ม
ตอนนั้นอ่ะ ไอการเรียนคอมใช่ไหม
อือฮึ
แอบดูพี่เดช
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยแอบดูพี่เดชอ่ะ
แล้ว แล้วพี่เดช แล้วไอการดูพี่เดชแล้วชี้ มันเห็นคำว่าพัตเตอร์
อ๋อ
ไอตอนที่เอาพัตเตอร์ออกอะ ตอน
ก็เลย
ดูพี่เดชชิวอยู่
Quadra kill.
ดูอย่างเออ
ดูแล้วก็
ดูแบบ
ดูแบบผมดีเลยที่
เดช บู เฮ้ย
เกมเมอร์
ก็ไม่เฮ้ยมันดอก AW เฉย
ของอยู่นี่
เดาเอา
ขออะไรดิ นี่แต่บิวอะไรวะ
อุ๊ย
มีตัวอยู่ตรงนั้น
ไม่เอาอ่ะ
เด็ดมีข้างหน้ามีข้างหน้า เออระวังเออระวัง
อืม
อยู่บนไหน
บนชั้นรอง ชั้นรองสุดท้าย
โอเค
นักแข่งขึ้นไปแล้วจ้า
นักแข่งนักแข่ง นักแข่งต้องลง1-4พี่เดชบอกตอน
มาดิ มาดิ
ตาย
ไม่มีปืนสลิง
เดี๋ยว 1-4มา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 
4-4หมดแรงเอ้ย มีตัวลงมาใหม่พี่มีตัวลงมาใหม่
เราได้ 4-4 มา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 
อยู่ตรงไหน
ไหนอะ
เอ้ยพัตเตอร์เท้าขึ้นน้อง
เตอร์เท้าขึ้น ไหน
เท้าขึ้นน้องเท้าขึ้น นี่ไงข้างบน
มีตัวบนบ้านมีตัวบนบ้าน
โอ้พี่ผมยังไม่ได้คิวเลยพี่
ใช่เหรอ ไม่ให้หรอก
เดี๋ยว
อ้าว
ไม่ให้หรอก
Page.
ดูที่ผมยังไม่ได้คิว
Killing spree.
ที่หนึ่งต้องมา
รัดหมดจังหวะนี้พี่รัดหมด
รัดหมดไม่สน รัดหมดอยากเล่นโทก่อน
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันกำลังยืน airdrop อยู่ตรงแท่นเนี่ย มาดิเดี๋ยวจะลาดพี่ได้
เนาะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
จะลาดตึงๆ
airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
ลาดพี่เดช
airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
ไปแล้วซ้ำเดียวเลย ไลฟ์คิวพี่เดช ไปแล้วเดช
Killing spree.
โทก่อนไหมไม่มี
ไม่มี เอ้ยมันจะไปตู้ มาเร็วกันจอมพลัง
แล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ลำสิ่งมาแล้ว โดนหัวโดนหัวเจ็บเลย
ข้างบนเหรอ
ใช่อยู่บนนี้ หนีก่อน ก็โดนซ้ำ มันไม่เห็นด้วยพี่เดช มันลงไปแล้วพี่เดช
เฮ้ยกระสุนซองพี่หมดว่ะ
เดี๋ยวให้
นี่ไงดาวสามแล้ว
Killing
สามไม่
กำลัง
spree.
ตายพอดี
ยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มีตัวขึ้นมีตัวขึ้นมีตัวขึ้นพี่เดช
อุ้ยดีนะ
Killing spree.
ว่าจะตายแล้ว ว่ะ
สวย
แต่ยังไม่เปิดไมค์เลย
ใช้สมาธิอยู่
สมาธิขั้นสูง สกาชาร์จ สกาช้าตึงๆ
ดูดิซองอย่างซิ่งอะซองอย่างซิ่งอะดูดูดู
เหรอ
เต็มดิดูดู
โอ้โห
Killing spree.
ตายนานมากเลยตอนนี้
เคโป
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เฮโปจ้า
โอ้ย บัตรเหลืองเลยเหรอ
<laughs> พูดเร็ว
ไปเอาของ
ใช่
ของตัวเองอยู่ตายอยู่ตรงนี้เลย
พี่อยากได้แม็กเทพจังเลย
เมื่อกี้เจอแม็กเก็ตอยู่นะ
ไม่ใช่แม็กเทพอะแม็กปืนอะ แม็กทองอะ
อ๋อ แม็กทอง
พัตเตอร์ซื้อแม็กทองให้พี่หน่อยได้ไหม เดี๋ยวพี่เอาเหรียญให้
ผมมี เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ไม่มันต้องซื้อในร้านค้าอันเนี้ย ในบัตรลอยอะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พัตเตอร์ซื้อให้พี่หน่อย
อะไรว่าสีทองทอง
โอ้ย
บัตรอะไอ้ท้ายปืนอะไอ้แม็กปืนแม็กปืนแม็กทองอะแม็กเทพ
แม็กเทพเขาเรียกแม็กเทพ
แม็กแต่งอะ แม็กแต่ง
คืออะไรอ่ะ
เอ้าไม่รู้จักเหรอ
ที่ ไม่รู้จักเหรอแม็ก
แล้วก็ชิปหมวกอะ
ที่มันเป็นแบบ
แม็กเป็นแม็กปืนอะ
แม็กปืนแบบอันนั้นอ่ะ
ว่าปืนอันไหนอ่ะ
ซื้อมาหมดเลยซื้อมาหมดเลยไอ้ที่มันเป็นนั้นอะซื้อมาทุกอันอะแม็กลั่นอะแม็กลั่นอะ
อุ้ยเอ็กแปดดีกว่าอยากเล่น
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
น้องซื้อมาหมดเลยก็ได้ ซื้อมาหมดเลยไอ้แถวล่างอะแถวล่างอะซื้อมาหมดเลย
แถวล่างที่มันอยู่
ล่างสุดเลยละเอา
ใช่ที่มันจะเป็น
ตรงล่างสุด
แบบที่มันอยู่ข้างบนกระสุนนะ
อุปกรณ์แต่งปืนอะ ซื้อมาหมดเลยซื้อมาหมดเลย ซื้อมาหมดนั้นเลย
ซื้อมาให้หมดตังมีถ้าตังหมดมานี่
ซื้อมาหมดทุกปืนซื้อมาหมดทุกอัน <laughs> ไหนดูซิทิ้งซิ เออ
รวยเหรอ
ไหน อยู่ในปืนหรือเปล่านี่อันนี้มาดูนี่มาดูนี่ นี่ให้จำไว้นะอันนี้นี่
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้คือแม็กเทพนะ
นี่อันไหน อ๋อเหรอ
ทิ้งมาพี่ทิ้งมาพี่ ต่อไปถ้าพี่บอกว่าแม็กเทพแม็กทองคือแม็กนี่นะ
แม็กเทพ โอเค
ดี
เออ <laughs> เหมาหมดร้าน
แม็กเทพ มีปืนสลิงเหมือนเขาละ
เทพตรงไหน เทพตรงไหนเนี่ย
มัน
เทพแม็กเทพ
ลั่นเว้ยมัน
ขอของหน่อย
มันลั่นไงมันลั่น
ทำให้ลั่น เนี่ยไอ้พอตเตอร์เหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงคนมันจะเร็วขึ้นนี่
ก็ยิ้มดี ทุกครั้ง
อุ้ยมีคนนี่ ข้างบนน่ะ พัตเตอร์ระวังนะมีคนนะน่ะ
อุ้ยพี่เดช2,000 เหรียญ เสียได้
ดาวหนึ่ง
มีระวังหลังเข้าระวังมีหลัง หัวสลิงมา
จ้าเอ๋
Killing spree.
จะเอ๋ฮีโร่มาแล้ว
ของอยู่นี่
อุ้ยไม่ตาย
ของอยู่นี่
เอาไม่ตาย โดนมาขวดทีเดียวตาย
ตาย <laughs> ตายยากยากอ่ะ
ขอบคุณนะ
ก็ตายยากเลย
ซิ่งมากเลย
Spree.
มีสูบวิ่งไหว
ของอยู่นี่
เป็นนักแข่งหรือเปล่า
มีกระสุน มีไหม แม็กเทป โคตรเทพ ลั่นเลย
เฮ้ย
มีตัวไหนวะ
อ๋อ ดาวดาว อ้าวมันมาอีกเหรอเอ้ยเยอะจังอ่ะ เฮ้ยมีคนชิดพี่ด้วย
เฮ้ยโห มาไม่ช่วยแล้ว
ระวังกัน เจาะไอ้บอยให้พี่หน่อย สวย พัตเตอร์พี่กำลังไปช่วยนะกันมานี่แล้ว
ไม่มีกระสุน
อุ้ย
เอ้ามีตัวข้างหลังเว้ย อ้าวอยู่ไหนอะอยู่ข้างบน
อุ้ยเลือดเหลือ
Killing spree. Killing spree.
ฮ่าฮ่า
ไอ้กันการไอ้กันการไปทุบ
โอ้ยมีตัวดีดมา
ยิงยิงเลยยิงเลย
ไม่มีกระสุนเลย
ไปด้วยไปด้วย พี่เท้าขึ้นกัน นี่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 
ชุบชุบเลยชุบก่อน
เอ้ย ชุบเลยชุบเลย
ชุบได้แค่หนึ่งคนชุบไปพอตเตอร์
พี่เด็กก็ชุบสอง
Killing spree.
เดี๋ยวชุบให้
อุ้ยเกาะแตก
มีตัวเกิดใหม่พี่มีตัวเกิดใหม่
เกาะแตกหมวกหายพี่เดชโคตรตึง
รับทราบ มันลงตรงไหนอะ
ลงตัวไหนเดี๋ยวดูให้
ลงตรงที่ผมเลยอะ
ที่ น้องกำลังลงใช่ไหมอ๋อมาแล้ว
นี่นี่นี่
สวย
ยิงไม่เข้าเลย
หัวแตก
พี่เก็บของกันนะ
หัวแตก
ตรงไหนมีของบ้างเอ้าพี่ลืมชุบนี่หว่าเมื่อกี้พี่เลขอะไรไปวะเฮ้ย
เมื่อกี้โคตรดุเดือดเลยอ่ะพี่เดช
ศพผมพี่อย่าเก็บแล้วพี่ศพผม
ลืมชุบไอ้แม็กขึ้นมา อือฮึ
อุ้ยพี่เดชเท้าขึ้นพี่เดชเท้าขึ้น
เดี๋ยวต้อง อะไรกินก่อน
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
โอเค
ที่ไหนนะ ซื้อกระสุน
อ่า นี่พี่กระสุนหมดอะกระสุนซองอะกันพี่ขอหน่อย
นี่นี่นี่
สวย
ซื้อกระสุนซองใหม่ก่อนเฮ้ย
มันอยู่บนหอขาวระวัง
ขอเขาเฮ้ยเลย
อ้าวอ้าวไม่สไน
จ้าเอ๋ ยิงน้องผมทำไม
ไปแล้ว
Killing spree.
อ้ว
พัตเตอร์แป๊บนึง
แล้วก็มันอยู่ไหน
ลงที่เดิม มีสไนเหมือนเดิมเลย เก็บที่ไหนวะ อ๋อศพตัวเอง
ก็เก็บศพเดิมมานั่นแหละ
จิงโจ้อย่าเก็บศพผม
ศพไอเตอร์ศพไอเตอร์อย่าเก็บ
อย่าเก็บศพพระสแตน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เก็บศพพระสแตน
ไปด้วย
นี่ไงยิงกันอยู่
สแตน
เห็นละเห็นละ
พระสแตน
เฮ้ยดาวกันอยู่
อยู่ตรงนี้
ดาวหนึ่ง
โอ้ใช่ ระวังเท้าขึ้น
อุ้ย
ลงจ้ามีโจ้
การยิงมันกัน
โอ้ยตกบันได
ตาย
Wipeout.
ตกรัวๆเลย
ผมจะไปยิง
อยู่ข้างล่างอ่ะพัตเตอร์มันอยู่ชิดเขาอ่ะ
ไหวอยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยแรงจัด
เฮ้ยมันขึ้นข้างบนแล้วตัวหนึ่งฝั่งนู้นอ่ะ เจ็บมาก
เลือดเหลือน้อย เออสวยสวยสวย โอ้ย ได้ที่หนึ่งตัวตามเปอร์
พี่ปล่อย พี่ปล่อย
ปล่อยเลยเหรอ
จะขึ้นไดมอนด์ละ
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
เอาไว้ก็มาสวย
ไม่ปล่อย
อ้าว
อ้าว
ขออีกตัวพี่ขออีกตัว
เฮ้ยตกตกตก
เดี๋ยวไอ้บอลให้อยู่
ใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้ตัวนี้ใครจะได้
อาจจะได้ครับผมมาเป็นผู้ประกาศนะครับอาจจะได้
ใครจะได้ใครจะได้ ใครจะได้
เจ๊กูเจ๊ได้
หวานเจี๊ยบ
ไม่ตาย
ขึ้นไดมอนด์แล้ว
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ใช่
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับแบบ 25 คิวตึงๆครับน้องๆแรงแกนยังไม่ไหวกับพี่อะครับโทก้นหมูโอไลออนมันตึงเกินอ่ะ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยใช้คอมโบนี้ก็ไปหาใช้กันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ที่ดูมาถึงตอนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย